สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่เต้าล้อซิ่งครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะ พาเพื่อนๆมาดูรถใหม่หน่อยนะครับ โอ้ ใหม่แกะกล่องครับ โคมัสุ PC 200 CE นะครับ ตัวนี้น่าจะใหม่ล่าสุดครับ โอ้โหลงงานวันแรกครับ โอ้รถใหม่พี่น้อง วันนี้พาชมรถใหม่หน่อยครับ ใหม่แกะกล่องเลย หลวงได้หลวงครับช่วงนี้ ดินหลวมหลวม ตีปากเคริงครับ ดูครับ โอ้โห ถ้าตีปากช่วงนี้ก็จะกินหมูหน่อยครับกินง่ายหน่อยนะครับ เคลิงช่วงนี้กินง่ายครับเพราะว่าดินจะหลวมหลวมฝนตกทุกวันเลยครับ กินง่ายหน่อยนะถ้าเป็นหน้าแล้งนี่โอ้ แน่นครับ สำหรับคนที่ ทุนเยอะครับทุนเยอะ แบบนี้ จบครับเจ็บทีเดียวจบเลยนะครับ อาจจะลงทุนเยอะหน่อยนะครับ สำหรับคนที่มีทุนอยู่แล้วนะครับเนาะ ถ้าคนทุนน้อยอู้ ออดเบิ่งไหม ถ้าคนทุนน้อยก็อย่างว่าครับงบ 5-6 แสน อันนี้ น่าจะ3 ล้านกว่านะพี่น้อง3.9 ล้านมานี้ครับ โอ้โห พาชมความแรงครับ นี่ ถ้าหน้าแรงไม่ได้กินง่ายขนาดนี้นะครับถ้าหน้าฝนแล้วยกล้อขนาดนี้ <laughs> แม่ง นี่ครับ แรงของเขาจริงๆครับ แต่ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่าดินค่อนข้างจะหลวมหน่อย ต้องระวังหน่อยครับโอ้ เดินต้องระวังนิดนึงครับดูครับดิน ลมลึกครับ มีกล้องหลังนะครับตัวนี้โอ้ มาถึงสดๆร้อนๆโรงงานวันแรกเลยครับ แจ่มๆสวยๆไปเลย สาวกรถใหม่สาวกโคมสึนะครับ ต้องตัวนี้เลย นี่ว่ะ อ่ะชมกันไปเรื่อยๆครับ รถใหม่ครับ ดียังไงก็ดีครับรถใหม่ว่าจะมีเงินซื้อ นี่ละ เราต้องอยู่ห่างรัศมีการทำงานเขานิดนึงครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง <laughs> เหมือนง่ายไปหมดครับ รถใหญ่ด้วย คุมพลังมหาศาลเลยนี่ นี่กวาดอย่างเดียว แหมถ้าตักใส่ดำนี่นะพี่น้องนะโอ้3 ตัก4 ตักรู้เรื่องครับ200 EC โอ้มาแล้วครับมาแล้ว คือจะต้องหลบแล้วแหละ โอ้โอ้ดูครับ <laughs> หมุนหมุนบิดบิดไปเลยพี่น้อง รถใหม่อะไรก็ดีนะครับ กำลังวังชาตัวดงตัวเดินนะครับคุมพลังเขาเยอะแยะ แต่ปัจจุบันนี้โอ้รถแมคโครเยอะนะครับ รถแมคโครเยอะ รถดำก็เยอะ ป่ารกร้างครับ เก็บไม้ไว้ในหมดนี่ ต่อไม้เพียบเลยครับ ยาวเฟื้อยเลย ชมกันไปเรื่อยๆครับ เสียงนิ่มมากเลย
แน่ใจนะครับว่า
ครับ
กี่ลูกบาศก์เมตรครับ
มืดตึ๊บเลยพี่น้องมืดตึ๊บครับ
เมื่อกี้ 0.0.9 นะครับ
เยอะ มันแมนหมดหลายจาน
แคเรีย2 ตัว
แค่สองตัว
ลัลเลอร์8 ตัวครับ
กันเจ้าสิว่าจริงๆบ่ <laughs> อ่ะ
มั่ว
เราไม่ได้รู้สเปครถขนาดนั้นครับ มีหน้าที่พา
แต่ที่รู้คือโคมัสูแน่นอนครับ
FC มาดูสวยๆ
อย่างอื่นนี้ไม่รู้ครับ ก็พามาดูการทำงาน ผมว่าน่าจะเร่งเบาเนาะ
ครับ
มันน่าจะเป็นโหมดช้าหรือเปล่า
นิ่มนิ่มมากเลยเนาะ ดูเขาทำงานนิ่มมากเลย
ไป
<laughs> น่าจะมันมือน่าดูอ่ะเนี่ย
ลองขับไหม
โอ้ไม่ไหวมั้ง
วิ่งหน้าหลังกันนี่
สิงหน้าหลังบ่ ไปบ่เป็นเลยเด้จัน ไปแล้วครับ เอาสินำไปพี่น้อง อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับต้องขออภัย โอ้ อึ้งครับอึ้ง โอ้ พี่น้อง โอ้ตอใหญ่ไม่ต้องขุดเลยครับดินชื้นครับ งัดเลยพี่น้อง แรงของเขาจริงๆชมกันไปเรื่อยๆครับ เอาเลยครับเอา บางตอก็ต้องขุดเหมือนกันครับ โอ้หุ่นเขาสวยครับหุ่นสวย นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้วางรองเหยียบไปเลยครับ โอ้โอ้โอ้ บางคนนะครับที่ชอบโคมัสุเขาก็ใช้แต่โคมัสุเลยบางเจ้าก็ใช้แต่โกเบแล้วแต่คนเล่นครับ โคมัสุนี่ความเร็วโอ้ ไม่ต้องสืบครับ ยิ่งรถใหม่แบบนี้ด้วยโอ้โห จวดจ้าดเลยแหละพี่น้อง นี่ อู้ ให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยครับ ต่อไม้ อ่ะก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของเจ้าโคมัตสุ PC 200 CE คันนี้แล้วนะครับ เนาะก็ พอหอมปากหอมคอกันแล้วแหละ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมทุกท่านด้วยครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ